สวัสดีค่ะ ในหัวข้อนี้นะคะ เราก็จะมาดูกันที่ตัว Exam Template นะคะ คือหลังจากที่อาจารย์เปิดคอร์สผ่านระบบ CMU Exam เรียบร้อยแล้วนะคะ ในหน้าแรกคอร์สของอาจารย์เนี่ยก็จะพบกับหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ นั่นก็คือหน้าเลือก template นั่นเองค่ะ ในหน้าเลือก template นะคะ เราก็จะมีอยู่ 3 template ด้วยกันค่ะ ก็คือ template ที่ 1 ที่ 2 แล้วก็ที่ 3 นะคะ ซึ่งแต่ละ template เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะ เราก็จะมาดูกันที่สไลด์นี้เลยค่ะ template ที่ 1 นะคะ จะเป็นการตั้งค่าทั่วไปนะคะ ใช้งานบนระบบ CMU Exam ค่ะ ส่วน template ที่ 2 เนี่ยก็เป็นการตั้งค่าทั่วไปในระบบ CMU Exam แต่ว่าจะใช้งานร่วมกับตัว Safe Exam Browser นะคะ หรือว่าตัว SEB นั่นเองค่ะ แล้วก็ template สุดท้ายนะคะ จะเป็น blank course ค่ะ ก็จะไม่มี template ใด ๆ ให้นะคะ แต่ว่าเราจะมีเหมือนกับคู่มือเล็กๆ น้อยๆ นะคะ คู่มือย่อๆ ให้กับอาจารย์ แนะนำวิธีการนำเข้าข้อมูลนะคะ หรือว่า Import ข้อมูลจากคอร์สเดิมเข้ามาให้แทนนะคะ ซึ่งแต่ละส่วนนะคะ อาจารย์สามารถที่จะลบออกหรือว่าทำการแก้ไขได้นะคะ หน้าตาของ template ที่ 1 กับ template ที่ 2 นะคะ จะมีส่วนหลักใหญ่ ๆ ที่ค่อนข้างคล้ายกันนะคะ ก็คือส่วนสำหรับซ้อมสอบนะคะ แล้วก็ส่วนสำหรับสอบจริงค่ะ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะมีเป็น shortcut คู่มือให้อาจารย์นะคะ ซึ่งส่วนที่แตกต่างกันนะคะ ระหว่าง template ที่ 1 กับ template ที่ 2 ค่ะ ก็จะมีส่วน template ที่ 2 นะคะ ก็จะมีข้อมูลเพิ่มขึ้นมาค่ะ ก็คือจะมีแนวปฏิบัติสำหรับนักศึกษาเมื่อทำการสอบโดยใช้ SEB นะคะ เนื่องจากว่านักศึกษาเนี่ยจะต้องเตรียมความพร้อม แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ของตัวเองให้พร้อมก่อนนะคะ จึงจะสามารถสอบโดยใช้ SEB ได้ค่ะ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างกันอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือ setting ของตัว quiz นะคะ ทั้งในส่วนของการซ้อมแล้วก็ส่วนของการสอบจริงค่ะ ข้างในนี้นะคะ เรามีการตั้งให้ใช้ SEB โดยเฉพาะเลยนะคะ